อย่ากลัวการเป็นคนธรรมดาเพราะนั่นคือพลังที่โลกต้องการ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพของความสำเร็จ เรามองเห็นผู้คนที่มีชื่อเสียง มีผู้ติดตามนับล้าน มีไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา มีชีวิตที่เหมือนฝัน เราโดนกระตุ้นให้รู้สึกว่าถ้าอยากเป็นคนที่มีคุณค่าเราต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษ เราต้องแตกต่างเราต้องเก่งกว่าใคร ต้องมีอะไรบางอย่างที่น่าจดจำ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีชีวิตแบบนั้น และไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นต้องมี ความธรรมดาไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือความจริงของคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ และบางทีความธรรมดาเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ทำให้โลกยังเดินหน้าต่อไปได้ เราอาจรู้สึกว่าเราธรรมดาเกินไป ไม่ได้เก่งไม่ได้ดังไม่ได้พิเศษ ไม่ได้แปลกใหม่ เราอาจไม่ได้มีชีวิตที่คนอื่นอิจฉา แต่การเป็นคนธรรมดาไม่ได้แปลว่าเราต่ำต้อย มันหมายความว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีค่าพอๆกับใครก็ตาม แม้จะไม่มีใครยกย่องหรือไม่มีไฟสปอตไลท์ส่องมาที่เราเลยก็ตาม พนักงานทำความสะอาดที่ดูเหมือนคนเดินผ่านไป เขาทำให้โรงพยาบาลสะอาดปลอดเชื้อและปลอดภัย แม่ค้าขายข้าวแกงที่เปิดร้านตั้งแต่เช้ามืด เธอทำให้คนมากมายมีอาหารอร่อยกินก่อนเริ่มงาน ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่น แต่คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่เคยหวังผลตอบแทน หรือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่อบอุ่น เธออาจไม่มีรางวัลใดๆ แต่เธอกำลังสร้างคนที่ดีขึ้นมาบนโลกใบนี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่บนเวทีประกาศรางวัล แต่มันคือหลักฐานของสังคม คือแรงขับเคลื่อนที่เงียบ คือพลังที่โลกต้องการ บางคนรู้สึกไม่ภูมิใจในความธรรมดาของตัวเอง เพราะคิดว่ามันไม่มีใครจำ แต่ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อให้โลกจำ ชีวิตมีไว้เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า แม้ไม่มีใครจดจำเราได้เลย แต่ถ้าเราสามารถทำให้ใครบางคนยิ้มได้ในวันที่เขาทุกข์ หรือให้ใครบางคนลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ในวันที่เขาแทบหมดแรง แค่นั้นเราก็เป็นคนที่มีความหมายแล้ว เราอาจไม่ใช่คนที่โลกต้องการยกย่อง แต่เราอาจเป็นคนที่โลกต้องการ พึ่งพา เราอาจไม่เป็นชื่อในประวัติศาสตร์ แต่เราเป็นแรงเล็กๆที่ช่วยให้ประวัติศาสตร์ดำเนินต่อไปได้ ในวันที่ใครๆก็อยากพูด คนธรรมดาคนหนึ่งที่ตั้งใจฟังมีค่ามาก ในวันที่ทุกอย่างวิ่งเร็ว คนธรรมดาคนหนึ่งที่รู้จักหยุดมีค่ามาก ในวันที่ทุกคนพยายามวิ่งไปข้างหน้า คนธรรมดาคนหนึ่งที่ยื่นมือกลับไปช่วยคนที่ล้มมีค่ามาก บางทีเราพยายามมากเกินไปที่จะเป็นคนพิเศษ จนลืมไปว่าคนธรรมดาที่มีหัวใจดี คือสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้ว ไม่มีใครบอกให้เราหยุดฝัน ไม่มีใครบอกให้เราหยุดพัฒนา แต่ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอไม่วิเศษ พอไม่โดดเด่นพอ อย่าทำร้ายตัวเองด้วยคำว่าธรรมดา เพราะบางครั้งความธรรมดาคือคุณค่าที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุด คุณอาจเป็นคนที่ไม่มีใครพูดถึง แต่คุณยังเป็นคนที่ลุกขึ้นไปทำงานแม้เมื่อคืนจะร้องไห้ คุณยังเป็นคนที่ยิ้มให้คนอื่นทั้งที่ในใจยังเจ็บ คุณยังเป็นคนที่ไม่ลืมที่จะบอกคนสำคัญว่ารักนะ แม้เขาจะลืมไปแล้วว่าคุณมีอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในพาดหัวข่าว แต่มันคือคุณค่าในชีวิตจริง ในโลกที่เสียงดังรบกวนเต็มไปหมด คนที่เลือกจะพูดสิ่งดีๆแม้จะไม่มีใครฟัง คือคนที่เปลี่ยนโลกได้เงียบ ฮ่าฮ่าในโลกที่ใครๆก็อยากจะขึ้นไปสูงที่สุด คนที่ยืนมั่นในที่ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์และไม่หวั่นไหว คือคนที่ค้ำจุนสิ่งต่างๆให้ยืนอยู่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่คุณเปลี่ยนโลกของใครบางคน ได้ บางทีแค่ความรักเล็กๆที่คุณให้ไป อาจเป็นสิ่งเดียวที่ยื้อหัวใจใครบางคนไว้ได้ในวันที่เขาหมดหวัง และถ้าเราแต่ละคนใช้ชีวิตธรรมดานี้ด้วยหัวใจที่ดี ซื่อสัตย์อ่อนโยนเมตตาและกล้าทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป